ระบายสิมอง ระบายเข้าให้ตัดสีกันไอ้ตัดกระดาษกัน ระบายให้มันอยู่ในกรอบลูกสวยๆไหนโอเค
เนี่ย
อ่ะทากาว
แม่จ๋าให้หน่อย
อ่ะแม่จ๋าทากาวให้ อ่ะพี่ยดาแปะเอง
ไม่
ไว้ข้างหลังไว้ข้างหลังไว้ข้างหลังเอาสีดำๆไว้ข้างหลัง นั่นแหละค่ะ แล้วก็มือหนีบๆนั่นแหละเก่งมากใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อย่าไปย่นมันอย่าไปย่นมัน ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นค่ะ ใจเย็นอ่ะไหนลองใหม่สิคะเอามันไปไว้ข้างหลังอย่างนี้พี่อย่าไปย่นมัน โอ้ Happy birthday เอาปักได้แล้ว ปักลงไปกดลงไปด้วยค่ะลูก ปักตรงๆค่ะเทียนพี่อะ ธูปพี่อะ ปักเหมือนธูปปักเหมือนเทียนเลย โอเค เก่งมาก เฮ้ยเสร็จแล้วไหนยกมาให้คุณครูลูกน้ำดูเร็ว เออเหอะกระเทียมอันนี้กระทงอะไรคะ
กระทงเรนโบว์ค่ะ
กระทงเรนโบว์ค่ะ
อยากเตะไหมคะ
<laughs> บ๊ายบายคุณครูกัน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ